ไหนใครขโมยแอปเปิลแม่ ของข้อยแม่ ข้อยอยากสิกินแม่ ดูนะคะ อีแม่เอาวางไว้บนนู่นเลยนะ อีแม่เอาวางไว้ตรงนี้ ดู ขโมยมากินจนได้ เป็นไดครับ ข้อยเก่งบ่ครับ นี่ โอ้ย คือชิ้นใหญ่แท้วะ เฮ้ย แทะเองแล้ววะมันนี่ เอ้ย หนูแอบกินเองไม่ได้นะลูก เผื่อแม่ยังไม่ได้ตัดขั้วออกทำไงล่ะลูก นี่ดีแม่ตัดออกแล้วนะ อร่อย เอ้ย ไม่ต้องตัดเป็นชิ้นให้ แทะเอง แซ่บครับ เก่งแท้วะ นะ แทะให้สุด รู้ด้วยนะ ฉลาดด้วยนะ แทะฝั่งที่เป็นเนื้อนะ หนูกินฝั่งเปลือกด้วยลูก ได้ไฟเบอร์ลูก เก่งแท้ กินแอปเปิ้ลเอง น่ารักจังเลยวะ ท่าแทะแอปเปิ้ล สบายละ วันหลังไม่ต้องกัดให้ละ วันหลังไม่ต้องทำชิ้นเล็กให้ละ หมาอัจฉริยะเด้ข้อยแหม เอาขั้วออกให้ข้อยก็พอแหม เอาขั้วเอาเม็ดออกให้ข้อย มันสิได้บ่เป็นอันตรายกับข้อย ที่เหลือข้อยจัดการเองได้ครับ เรื่องกินนี่บ่ต้องห่วงครับ แหน่ อีแม่บอกว่าเปลือกมีไฟเบอร์ มีประโยชน์ เห็นบ่ ข้อยก็แทะเปลือกละครับ ทีนี้ครับ แซ่บว่ะ ถึงแซ่บถึงมีประโยชน์ แต่ก็สิกินหลายนักก็บ่ได้เด้ครับ นี่ผลไม้มันก็มีน้ำตาลคือกันเด้ครับ แต่มันเป็นหยังครับ อันนี้มันมีไฟเบอร์นำครับ นี่ แซ่บเว้ย บ่ได้กินชิ้นใหญ่ปานนี้ บ่เคยได้กินครับ ชิ้นใหญ่ปานนี้ แซ่บเว้ย แซ่บเว้ย เอ้ย
ครับสวัสดีครับ เช็คเสียงกันหน่อยนะครับ เสียงชัดเจนไหมครับ เสียง ภาพก็น่าจะชัดเจน ลองแค่เช็คเสียงว่าชัดเจน นี่ก็เป็น
เล่นต่อ
มาเจอกันใน YouTube กันบ้าง แต่ท่านก็สามารถที่จะดูตลอดเวลาเหมือนกันนะผม เปิด ห้องไลน์ให้ด้วย เดี๋ยว เราจะกลับไปใน Facebook วันนี้ก็ ใช้โปรแกรม OBS นะครับ เพื่อที่จะเรียกว่า บันทึกไว้ให้ดู ย้อนหลัง ได้ดู ตามเสร็จปุ๊บก็ไปดูย้อนหลังได้เลย